นี่ใครใช้ยี่ห้อนี้บ้างอะไรนี่ DREAMGATE เครื่องเอาแบนยี่ห้อ DREAMGATE ครับผม DREAMGATE นี่ลืม ลืมหรือจำไม่ได้ คล้ายๆกันไหม ปิดเครื่องก่อน ถ้าปิดได้นะครับ ปึ๊บ ให้ปิดหรือเปล่า มา เพิ่มเสียงกดปุ่มเปิด นี่ครับพอขึ้นอย่างนี้ก็ปล่อยมือเลยปุ๊บนี่ เลื่อน ตัวบนนี่เลยครับ Recovery Mode ปุ๊บนี่เราก็กดปุ่มลดเสียง ใช้ตัวเลื่อนเป็นตัวบนนะครับผม ตอบกดปุ๊บเนี่ยรอสักครู่ กดปุ่มลดเสียงแล้วก็รอสักครู่ จะมีรูป Android Android ค้างอย่างนี้ แล้วก็กดปุ่ม เปิดไว้ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงปุ๊บ นี่ ก็เรียกว่าเข้าโหมด Recovery นี่เข้ามา Wipe Data เนี่ย Successfully Reset ปุ๊บ กด ปั๊บ ตอบไหม ตอบ yes ก็ถามว่าจะลบไหม ลบแล้วก็ลบหมดเลย รอสักครู่แล้วก็ reboot now เลยปุ๊บ แล้วก็รอครับ รอเขาบูตเครื่องขึ้นมา ขั้นตอนนี้ก็รอ ถ้าข้อมูลเยอะก็รอนานหน่อย